สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อค่ะยายดาวจะกระจะพาแกงอัน บักฟักเนาะทุกคนเนาะเครื่องปรุงก็ง่ายๆค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะพริกแห้งกะปิเนาะตำรวมกันพี่น้องยายดาวปั่นเอาเด้อค่ะเวลายายดาวเฮ็ดงานทุกคนเกลือกับชูรสจ้ะส่วนนี้ก็จะมีหมูกับบักฟักเนาะค่ะไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า ทุกคน ยายดาวก็จะเอาพริก ลงไปเลยเนาะค่ะ เทลงหม้อไปเลยค่ะ แล้วก็จะปิดเปิดแก๊สเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ นี่เราก็จะใส่หมูเอาหมูลงไปคั่วนำกันเนาะค่ะเนาะ เอาทัพพีก่อน นี่ค่ะ กะคั่ว ให้หมูสุกแล้วก็จั่งเติมน้ำเนาะทุกคนเนาะคั่วกันจะ นี่นะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เหยาะน้ำจักน้อยเนาะค่ะเนาะ เดือดแล้วก็เติมน้ำเลยพี่น้อง เคี่ยวให้มันสุกเนาะค่ะเติมเกลือกับชูรสเท่านั้นเด้อพี่น้อง ปรุงตามใจชอบนะคะทุกคนค่ะเกลือกับชูรสเนาะ อันนี้ไก่เนาะพี่น้องเขาก็จะทอดไก่น้ำชูรส เกลือนะคะเนาะแล้วก็น้ำมันหอยซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะไปย่างเตาไร้น้ำมันเนาะ เกลือชูรสค่ะง่ายๆค่ะยำๆทุกคนจ้ะ หมักไปจักหน่อยแล้วก็ไปเข้าหม้อเนาะ เพื่อรอแกงสุกทุกคนจ้าเอาง่ายๆเฮา ชีวิตเร่งไอเวลามันเร่งด่วนเนาะค่ะเนาะชีวิตคนทำงานจะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะไปเข้าเตาไว้เฮาก็หมักอันนี้รอเนาะ นี่ค่ะย้ำๆให้มันเข้าเนื้อไว้ก่อนทุกคน จ้าได้ละ นี่ค่ะพอจะได้ที่แล้วยายดาวก็จะเอาไปเลี้ยงเนาะ เอาจัก อ่านี่ค่ะ รอแกงเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดสองอย่างค่ะสองเมนูนะคะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องยายดาวก็จะยัดๆให้มันเบิดเทื่อเดียว ทำกินง่ายๆนะคะทุกคนเนาะสำหรับคนที่บ่ค่อยมีเวลายายดาวก็เร่งรีบทุกคน เบรกมาเฮ็ดกับข้าวหน่อยหนึ่งเนาะ อืม ยัดเพื่อที่ว่าจะเอารอบเดียวให้มันเบิด <laughs> เต็มพอดีพี่น้อง เอากระเทียมหมกหมกไว้ นี่ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ นี่เราก็จะเอาเข้าไป เอาเข้าเตาจ้า นี่เราก็จะ เอายี่สิบนาทีเนาะทุกคนเนาะรอสักครู่ เดือดแล้วยายดาวก็จะใส่ฟักลงเลยเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องอาหารลาวๆบ้านเฮาเนาะ นี่นะคะ นี่เราก็จะเติม เกลือนะคะทุกคน เกลือเนาะ ชูรสนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องพอแล้ว มันขาดมันจางก็จังเติมใหม่เนาะ ถ้าเบิ่งตอนมันสุกจ้ะบัดนี้พี่น้อง สิบนาทีผ่านไปพี่น้องแล้วอีกฝั่งหนึ่งยายดาวสิเอาสิบนาทีก็พอจ้ะ นี่นะคะพี่น้อง สามสิบนาทีทั้งเบิดสุกแล้วจ้าบัดนี้ ไปกินนำกันเลยจ้าส่วนแกงเฮาก็ได้ที่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ยายดาวก็จะเติมผักลงเลยค่ะ หอมผักชีนะคะทุกคนเนาะนี่ เทลงเลยเนาะ ตามด้วยผักอีตูหรือใบแมงลักทุกคนเรียบร้อย นี่แหละค่ะ ไปจ้ะกินนำกันบัดนี้ทุกคนจ้ะ นี่ค่ะทุกคนแกงยายดาวกันแล้วแล้วลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเฮ็ดง่ายๆพี่น้องจ้ะ แกงบักฟักเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ไก่ยายดาวอบเตาไร้น้ำมันเนาะทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะหน้าตาเนาะ จ้าขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องบัดนี้ คลิปนี้ยายดาวก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำแน่เด้อค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ